คิดว่ารูบิกมีแม่เหล็กกับ
รูบิกไม่มีแม่เหล็ก มันแตกต่างกันยังไง มาดูกันนะครับ
อันนี้ก็คือ
รูบิกแกน 356M ซึ่งจะมีแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กของมันก็จะเป็นสีเหลืองอย่างนี้ ถ้าเป็นชิ้นขอบมันก็จะเป็นชิ้นขอบหรือว่าชิ้นเอก มันจะเป็นสีเหลืองอย่างนี้นะครับ ส่วนตรงชิ้นมุม
หรือชิ้น corner ครับ
แม่เหล็กจะเป็นสีขาวอย่างนี้ครับ
ใครอยากได้ลูกนี้
สั่งซื้อได้ที่ร้านคิวคิวเลยนะครับ
ส่วนรูบิก
ไม่มีแม่เหล็กอะครับ มันจะหมุนไม่ตรงครับ ซึ่งอันนี้จะไม่มีชื่อ ราคา 80 กว่าบาท ซื้อที่ DIY อันนี้
พอเราเล่นไปเล่นมา
มา
มันจะไม่ตรง
ครับ มันจะไม่เข้าล็อก แต่พออันนี้นะครับ เราเล่น
มันก็จะเข้าล็อก
แบบนี้เองครับ ซึ่ง
ราคามันก็
จะเหมือนกับแรงแม่เหล็กของมันด้วยนะครับ
แรงแม่เหล็กอะ
มันก็จะเกี่ยวกับราคาเหมือนกันนะครับ
โอเคนะครับ แค่นี้นะครับ
สำหรับใครที่ชอบที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe เฮ้ย พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย บ๊ายบาย